ตื่นมาในเต็นท์ที่แสนสบายใจอบอุ่นวันนี้ โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ranch Simulator กันเช่นเคยนะครับผมเพื่อนๆดูดิ ผมลุ้นฉี่แทบแตกนะครับว่า เอ้ย วัวมันจะกระโดดออกมาจากคอกมันหรือเปล่านะครับ และแล้วนะครับ มันก็ไม่ออกมานะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นวันที่ดีงามอย่างเช่นเคยนะครับผม ตอนแรกก็ลุ้นนะ เอ้ย กูว่ากูต้องไปไล่จับวัวอีกแน่เลยนะครับ แต่เข้ามาคือเห็นอย่างนี้คือยิ้มแย้มแจ่มใสบอกเลย มันสุดยอดจริงๆเลยครับนะแม่ดีกว่าที่อยู่ร้านเจนะถ้าเกิดว่าเราไปทำที่ร้านเจเนี่ยผมบอกเลยว่า เต็มครับผมหมูหลุดกระจุยกระจายฮะนะเคยหลุดมาแล้วนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันไว้นะครับผม บีบนมวัวก่อนนะเช้านี้ เช้าที่แสงสว่างสดใส แล้วอีกอย่างนะครับที่ผมซื้อวัวคนละสีก็เพราะแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงวัวเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดเรามีเงินเหลือนะครับผม และการที่ มัน คนละ สีมันก็จะทำให้เราจำได้ แล้วก็กูติด โอเคกูหลุดแล้ว <laughs> นึกว่าบั๊กนะ นึกว่าต้องออกเกมใหม่แหมถือว่ารอดไปครับผม เรียบร้อยครับสำหรับเช้านี้การบีบนมวัวก็เสร็จสิ้น เดี๋ยวเช็คอาหารก่อนนะ อาหารก็มีพอกินอยู่ หลอดน้ำอาหาร ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ข้างๆนี้ก็คือน้องหมูนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง ตัวบักเอ็กแล้วนะครับ ผลตอนนี้นะ คือจะขายเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอเก็บไว้ก่อน ผมอยากแบบว่าได้ที่แบบว่าตัวไซส์ big big อะนะครับผม จริงๆมันน่าจะมีหลอดให้นะว่าตอนนี้หมูกำลังอยู่ไซส์ไหนอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ใช่ไหม แต่เนี่ยคือผมหวังหมูราคาตัวละ 1,000 เนี่ย ที่แบบเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยพี่หมูมันตัวละราคา 1,000 2,000 เลยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวราคา 2,000 เนี่ยมันจะอยู่ไซส์ไหนนะครับ หรือว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาลองดูกันนะฮะว่าไซส์บิ๊กบึ้มขนาดไหนนะครับผม และบอกได้เลยว่า EP นี้ไม่ขายหมูนะครับเพื่อนๆนะ คงจะเป็น EP หน้านะครับนะ คงจะได้ขายกัน เพราะว่าผมจะรอแบบ big size แล้วก็ขายทีเดียวนะครับ เราจะได้แบบ รวยแบบมีเงินน่ะนะ แล้วก็จะซื้อรถมาขับเล่นแว้นๆเฟี้ยวๆนะครับผมเฮ้ย ดูสิครับ ตัวมันบักเค้กเลยครับผม แน่นเปรี้ยแน่นฟาร์มกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ตัวที่อยู่ในคุกอันนี้นะครับ <laughs> เรียกว่าคุกดีกว่านะ อันนี้คุกหมูนะครับผม ผมก็ได้ทำการเอาออกมาแล้วนะครับ ถามว่าออกยังไงก็มีคอมเมนต์นั่นแหละครับนะ หลักๆก็คือจะมีเพื่อนๆเนี่ยให้ความรู้หนาแน่นเลยทีเดียวนะ คอมเมนต์เนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย เขาบอกว่าเอ้ยพี่ลองเอารถไปเทียบข้างๆดูแล้วก็กดตัว E อ่ะหมูมันจะบินขึ้นรถมันทำได้ครับผมนะ มันใช้แบบกรณีเดียวกันกับเวลาเราเอาหมูขึ้นรถเวลาเราเอาหมูไปขาย หรือว่าตอนซื้อหมูอะไรเงี้ยนะ มันใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผม สามารถกดให้หมูมันบินขึ้นมาบนรถได้เว้ยเอ้ยแม่งโคตรเจ๋ง ทีนี้ก็เราก็ไม่ต้องยิงเนื้อในฟาร์มแล้วนะครับนะตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ยต้องยิงเนื้อในฟาร์มแล้วก็มานั่งเก็บเนื้อรถจะพอไหมไม่ต้องแล้วฮะมันไม่ใช่ปัญหาแล้ว เก็บคลี่ก่อนตอนนี้ คลี่เยอะมากเลย มาดูน้ำอาหารกันดูดิน้ำอาหารเต็มเปี่ยมครับผมพร้อมเลี้ยงดูน้องหมูทุกไซส์ทุกสายพันธุ์นะครับน้องๆก็ดูเอา บอกเลยว่าคับแคบสุดๆนะครับ ล็อตนี้นะครับเราเลี้ยงอยู่แค่20ตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวล็อตหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มประชากรหมูให้เยอะกว่านี้นะครับอาจจะ30ตัวนะครับเพราะว่าทุนเราก็คงจะมีแหละถ้าเกิดว่าขายล็อตนี้เสร็จนะครับ ซึ่งถึงตอนนั้นก็คงต้อง up size ฟาร์มให้มันยาวไปกว่านี้นะครับเพราะว่า แค่20ตัวเองก็แบบอึดอัดแล้วนะครับผมเป็นหมูผมก็อึดอัดนะ <laughs> ดูดิประชากรติดขัดหรือเปล่าวะเนี่ยฮะต้องมีไฟแดงไฟเขียวแล้วบ้างเนี่ยโอเคครับผมสำหรับน้องหมูก็เสร็จสิ้นไปนะในเช้าวันนี้ ก่อนออกไปเที่ยวเราเช็คฟาร์มให้เสร็จก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะมีดราม่านะเดสมอดองแน่นอนเลย น้องไก่ล่ะไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร อาหารยังมีอยู่นะครับแหมอาหารตอนนี้ก็ไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่นะเพราะว่าผมขายไปเยอะแล้วนะสำหรับไก่นั่นเอง แล้วก็วันนี้ครับเราจะไปไหนดีเดี๋ยวผมอาจจะพาไปเที่ยวนะวันนี้แล้วก็ มีแถมๆด้วยนะโอเคแล้วทีนี้จะไปไหนกันต่อดีครับผมแน่นอนเลยฮะสิ่งที่ผมจะไปก็คือ ผมจะเอาไก่ปอกไปอีกแล้วนะครับนะจับไก่ตัวแม่ไก่แหละมานี่เลยนายเห็นฉันหรือเปล่าฮะ นะเห็นเพื่อนๆนะครับบอกว่าพี่ผมอยากเห็นพี่เลี้ยงไก่ที่ร้านเจ๊นะครับได้ผมจัดให้ไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวจับตัวผู้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวผู้พ่อพันธุ์มันมีกี่ตัววะเนี่ย2ตัวโอเคมีอยู่2ตัวนะครับงั้นผมจับผู้1ตัวเมีย1แล้วกันนะครับแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้มันสืบพันธุ์กันต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่29ดอลนะครับต้องเตรียมอาหารไปด้วยนั่นเอง ถ้าไม่เตรียมไปนั่นเหรอเราก็ไม่มีเงินซื้ออาหารนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงแบบว่าเป็นทางการให้นะครับก็คือเลี้ยงทิ้งไว้ที่ร้านเจ๊นั่นแหละแล้วก็ เราคอยเก็บไข่ขายอะไรเงี้ย หลังจากเสร็จจากฟาร์มนะครับเราก็มุ่งหน้าไปสู่ร้านเจ๊กันเลยเพื่อนๆแล้วก็วันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วยนะครับนะหลังจากว่างงานแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปแว้น ไป ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่กักกัน <laughs> สถานที่กักกันกันเลยเหรอนะมันฟังดูหดหู่จังเลยนะ <laughs> สำหรับน้องไก่เอ้ยมีชิ้นเนื้ออยู่อีกชิ้นหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้เรามีเงินแล้วเว้ย มีเงินเติมน้ำมันแล้วเนี่ยวันนี้ปะโทนี่เอาไปให้เจ๊เลยโบเจ๊จ๋า รับเนื้อชิ้นนี้ไปด้วยนะเจ๊นะมันพลากได้ไงก็ไม่รู้นะ ขายไปก่อนแล้วกันนะครับเนื้อชิ้นนี้อย่างน้อยๆนะครับก็เป็นเงินไว้เติมน้ำมันได้อยู่นั่นเอง เพราะกระบะของเราใกล้จะหมดน้ำมันแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนไก่เนี่ยก็เอาวางไว้ที่แหละครับผมนะก็จะจัดให้นะครับนะถ้าอยากดูก็เนี่ยแหละการเลี้ยงไก่ที่ร้านเจ๊มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับเวลาผมเลี้ยงผมจะเลี้ยงที่โซนนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยครับผมนะผมจะวางไว้ที่แหมะไว้โซนนี้แหละ แล้วทีเนี้ยไก่อ่ะมันก็จะเอาเดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้เนี่ยทีเนี้ยไก่มันก็จะเดินอยู่แค่ตรงนี้เดินไปเดินมานะครับ นะมันเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงตรงนี้ก็คือปล่อยทิ้งไปเลยแล้วก็วางอาหารวางน้ำไว้ให้มันกินนั่นเองนะเพื่อจะไม่ให้มันตายแล้วทีเนี้ยก็ปล่อยให้มันผลิตไข่ออกมานะครับผมเราก็จะได้มาเก็บไข่ไก่ขายนั่นเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็วางแทงน้ำไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ถังรับน้ำถังกรอกน้ำครับปิ๊บนี่ไปเลยถ้าภาษาใต้นี่เขาเรียกว่าทั่งนะครับเอาทั่งไม้แม่ที่รู้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับเจ๊ฝากไก่ผมด้วยช่วยดูแลน้องมันทีตา หากน้องทำตัวไม่ดีเจ๊อย่าพึ่งใจร้อนโอเคไปดีกว่าครับนะเนี่ยแหละการเลี้ยงไก่ที่ร้านเจ๊มันก็ประมาณนี้แหละครับนะไม่มีอะไรยืดยาวมากครับตอน EP 9ผมก็เคยทำให้ดูแล้วนะแต่เห็นขอมาเดี๋ยวจะเลี้ยงแบบเป็นทางการแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะเลี้ยงเอาไว้ขายไข่นั่นเองนะครับได้ไข่แล้วเราก็ค่อยกดขายนะครับผม เห็นขอมาพี่ก็จัดให้นะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเราว่างงานแล้วผมจะไปดูตรงนี้สักหน่อยนะว่ามันจะมันเป็นอะไรนะครับตรงนี้ จะดูสืบดูแผนที่ต่างๆนะครับเปิดโลกกว้างนั่นเองนะครับหลายๆที่ที่เรายังไม่เคยไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูตรงนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเห็นมันมีสะพานเข้าไปด้วย เนาะเพื่อนๆก็คงอยากจะรู้กันแหละใช่ไหมนะ ไป ขับรถตรงไปเลยครับผมตรงนี้มันมีอะไรนะ มีหินนะครับผมมีหินเอ้ยเป็นเหมือนถ้ำนะครับอุโมงค์ แต่ว่าน่าจะยังเข้าไปลึกไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวอุ้ย เอ้ยขับรถเข้าไม่ได้เหรอ Road closed เป็นถนนปิดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอ้าว อ๋อเป็นถนนปิดเป็นทางปิดนะครับ มันเข้ามาได้แค่นี้นะครับมันเป็นเขตที่แบบว่าเขากั้นไว้ห้ามเข้านั่นเองนะครับก็คือแบบ แอดมินน่าจะตั้งบาเรียไว้นะครับแบบว่าเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้นั่นเองครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไร สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกเราก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ฮาร์ดแวร์ ตรงฮาร์ดแวร์เนี่ยรู้สึกว่าเคยไปมาแล้วใช่ป่าวะมันก็เหมือนเป็นถ้ำเหมือนกันนะครับแบบเป็นทางเข้าแต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดทางให้เรา ร้านฮาร์ดแวร์นี่รออัปเดตนะครับนะไม่รู้ตอนไหนนะครับถึงจะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันทะลุไปฝั่งนู้นได้ป่าวะ โอ้โหไม่ได้ครับเพื่อนๆถ้าเกิดไปทะลุไปได้นะผมบอกเลย เดี๋ยวนะขอกระโดดดูก่อนข้างหน้าเป็นอะไรวะมันเป็นเหมือนทางดิ่งลงไปนะครับ ถ้าทะลุไปได้ผมก็ว่าน่าจะตก map นะครับ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอุโมงค์ครับ ก็คงต้องรอพัฒนานะครับว่าเขาจะแบบว่าต่อเมืองอะไรให้เราได้เล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ผมบอกเลยว่า ตื่นเต้นแน่นอนเลย แล้วก็รถไฟเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ ในอนาคตอาจจะมีรถไฟก็ได้แบบว่านั่งรถไฟชิลๆรอบเมืองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็นั่งรถไฟไปเมืองอื่นนะ มโนไปก่อนนะ มโนไปก่อน เขาจะพัฒนาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> นะครับผม เนี่ยเห็นไหม อันนี้เข้าได้ไหม Rose Close เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้เข้าได้ครับ เดี๋ยวนะ ขุดแร่ได้ป่ะนี่ ขุดแร่ไปขายเจได้ป่ะ เป็นทางปิดเช่นกันครับ แต่ข้างบนเป็นทางโหว่ๆมีรูอยู่ โอ้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าว่างๆ หรือว่าอะไรนะครับ ถ้าแบบว่ามีธุรกิจอะไรแบบเลี้ยงสัตว์อีกประเภทหนึ่งแล้วก็ร้านขายใกล้ๆตรงเนี้ย เอาตรงนี้เป็นฟาร์มเลยก็ได้นะ เป็นทางปิดพอดีเลย เหมือนจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มันเป็นอุโมงค์ยาวๆเลยอ่ะ โอ้ว้าว ไม่เคยมาเลยครับตรงนี้ โอ้โห ชน <laughs> มึงใส่บาเรียไว้ก็ไม่บอกกูเลยปะโต หน้าขมำเลยรถผม นะ ก็เป็นอุโมงค์เหมือนกันนะครับ เหมือนกับทุกๆที่ที่เราไปนั่นแหละ คือมันยังปิดกั้นไว้อยู่นะ เป็นเขตที่แบบว่ายังไม่สามารถเข้าไปได้นั่นเองนะครับผม แม่น่าเสียดายฮะ ถ้าเข้าไปได้นี่ผมจะพาไปดูเลยนะ ว่ามันมีอะไรข้างในนี้ จะมีแบบว่าไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเติมน้ำมันแล้วกันนะครับ พอดีว่ามีเงินจาก เศษเนื้อนะครับ <laughs> ที่หล่นหลงเหลืออยู่นั่นเองนะครับเราก็มีเงินไว้เติมน้ำมันก็เจ๋งเหมือนกัน เต็มถังครับพี่จัดไปเลย บึส กี่ดอลวะพอหรือเปล่าเนี่ย ขอให้เต็มถังนะ มีอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เหลือ 40 โอ้รถรูปภาพ โอ้ยแค่ 25 ดอลนะครับ กระบะไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับ แต่ถ้ารถคันใหญ่เนี่ยโอ้โห กินน้ำมันแบบแหลกลานเลยครับผม ไป กลับบ้านครับผม แต่การกลับบ้านเนี่ยผมจะมีอีกที่หนึ่งที่เพื่อนๆคงยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ผมมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับ มันสุดยอดมาก ก็คือไร่กัญชาเรานั่นเองนะครับ ผมจะขับรถลงไปที่นั่นนะครับผม มันลงไปได้เว้ย แต่ว่าลงไปแล้วมันจะขึ้นไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครจะลงนะผมแนะนำว่าให้ save เกมไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลงมาพุงผังนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นมาทั้งวันไม่ได้ save มันเสียไปเลยวันหนึ่งนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม <laughs> อ่ะ save ไว้ก่อนแล้วกัน sleep เหรอ ไม่ใช่ sleep สิ กด R save save เกม โอเค มา พร้อมกันไปหรือยังนะครับ อันนี้คือการพลีชีพนะครับ บอกก่อนนะ การไปครั้งนี้คือการพลีชีพ วิธีเดียวที่กลับมาได้ก็คือการโหลด save ใหม่นั่นเองครับผม โอ้ย เส้นทางก็ค่อนข้างจะเข้าไปยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งปรักหักพังนะครับกิ่งไม้หินเยอะมากครับแถวนี้ แต่ว่าผมบอกเลยถ้าไปถึงโคตรคุ้มค่าฮะเพราะว่าวิวทิวทัศน์มันโอเคมากๆนะครับผมบอกเลย แต่เพียงแต่ว่า มันยังไปไหนมากอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรนี่อ๋อหมาป้าได้ละ นี่คือพื้นที่ของดาวอังคารนะเพื่อนๆ <laughs> ไปดาวอังคารเฉยเลยกู ไปครับผมแหวนแหวนแหวนดูดิ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับผมบอกไว้เลยใครอยากมาถ่าย MV ก็มาถ่ายตรงนี้ได้นะครับนะ MV <laughs> ก็มาอะไรกูวะเนี่ย เห็นไหมข้างนอกเนี้ยมันเป็นภูเขานะเป็นภูเขาใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เห็นบ้านเมืองนะครับเพราะว่าคงจะรอเขาพัฒนาเพิ่มเติมเลยครับนะดูท่าทางอุ้ย โอเคตรงนี้ไม่สุดครับตรงนี้มันไม่ไป ไม่ไปก็ไม่ไปก็ได้ตรงนี้ไปได้อยู่ไปเถอะไม่ง้อหรอก นะครับคือเป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับถ้าเกิดว่ามองจากข้างบนลงไปด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์แบบธรรมชาตินะครับคือพูดง่ายๆก็เป็นไร่กัญชาผมที่ผมปลูกไว้อะไรแหละที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ part ไร่ part หนึ่งเนี่ยแหละนะถ้าจะไม่ผิด นะมันคือไร่กัญชานะครับที่เราแอบเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ดิฟ เอ้ยควบคุมรถไม่อยู่เลยนะขับวันนี้เป็นไรวะ โอ้ย ผมว่านะ เพื่อนๆคงอยากจะให้ผมขับลงไปแล้วใช่ไหม ได้เลยครับเดี๋ยวผมขับไปให้ดูขอแบบซิ่งแรงๆหน่อยนะแล้วก็เหินลงแล้วก็บุ่มลงไปเลยนะครับผม ข้างหน้าครับผมข้างหน้าครับเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ กูจะเอาข้างหน้า <laughs> เราจะเหินตรงนี้แล้วก็ลงไปเลยแล้วกันนะครับมันจะเหินได้ปะวะ ได้อยู่ yes K ว้าวสุดยอดมากเลย สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นครับเพื่อนๆนี่แหละที่ผมบอกให้ save ไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะมาเล่นดูตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้ามันตกแล้วนะครับมันจะไปแล้วไปรับ เปิดเพลงได้ด้วยครับผมโอ้โหสุดยอด ลงจากรถ เรียบร้อยแล้วครับนะ ขอโหลดเกมใหม่นะ ตอนนี้เราก็ ย้อนเวลากลับมานะครับย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อไรทะเลละมีอีกไม่ใช่ ร้องเพลงปู่จานกูเสียหมดเลย ร้องซะเป็นเพลงอะไรไม่รู้แล้วนะ นะครับตอนนี้ก็มาเกิดใหม่ที่บ้านเรานะครับที่เรา save ไว้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะถ้าจะเล่นอะไรบ้าๆแบบนี้นะครับต้อง save ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเสียวันหนึ่งไปฟรีๆนั่นเองตรงนี้น้ำ อาหารหมดอีกแล้ว21 ดอลเหลือ18 ดอลเลยครับตอนนี้ แม่อยากจะขายโชว์เหลือเกินนะหมูรอบเนี้ยแต่รอก่อนนะครับรอเป็น part หน้านะครับในการขายหมูนะครับเดี๋ยวผมจะขายให้ดู part นี้ถ้าขายหมูมันก็คงยังแบบ ได้ไม่สุดนะครับผมนะรอ part หน้าเดี๋ยวขายหมูให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงตอนคืนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปส่องหมูนะว่าหมูเป็นยังไงบ้างนะครับตอนเขานอนหลับอะไรเงี้ยนะ
ก่อนจะเข้านอนนะครับ เดี๋ยวเรามาแวะดูน้องหมูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ดูดิแต่ละตัวนี้อ้วนท้วนนะครับผม เนื้อแน่นๆนะครับนะคงได้ขายกันใน part หน้าแน่ๆเลยครับสภาพนี้นะครับ นะขายหมูแบบยกเล้ารอบนี้ผมว่าน่าจะได้หลายหมื่นนะผมว่านะ หลักหมื่นแน่นอนนะครับ นะไปดูกัน อันนี้อะไรวะเนี่ย
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอ <laughs> สงสัยจะฝันดีอยู่แน่ๆเลยนะครับน้องหมูตัวนี้นะ <laughs> คือมึงสไลด์หนอนก็อย่างนี้เลยเหรอ ละเมอเหรอหรือว่ายังไงฮะหนูโอ้โห แล้วดูตาหลับสนิทด้วยนะพริมๆเลยนะครับ คงจะฝันลึกแน่นอนนะดูจากสภาพแล้ว ฉันจะพาเธอลอย <laughs> ลอยละลิ้วนี่จะเปิดประตูให้นี่คงจะลอยหลุดออกไปนอกอวกาศนอกโลกเลยบ่นี่ โอ้โหจะฟินอะไรขนาดนั้นโอ้โหอันนี้เมาแล้วหลับหรือเปล่าวะเนี่ยนะคาถังเลย แม่แต่ผมต้องย้ายไอ้นี่ออกหน่อย นอนแต่ละตัวนี่แบบว่าใจหายใจคว่ำนะครับเจ้าของฟาร์มเนี่ยเหมือนมันตายอะนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ตายนะครับนะเห็นไหมยังมีหลอดเลือดหลอดอาหารขึ้นอยู่ ฉันจะพาเธอลอยโอ้มุดเข้าไปลอยไปเรื่อยเลยเว้ย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่ part หน้านะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีอะเนาะนะใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ Ranch Simulator นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดคนละไลค์ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม